ทุกคนคะ คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนเขาใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไร เขาก็สามารถผ่านมันไปได้อย่างสงบนิ่ง และก็มีความมั่นคง ในขณะที่บางคนจะต้องดิ้นรน จะต้องแบกความทุกข์เอาไว้อย่างเต็มหัวใจ ความลับที่คนที่เขามีชีวิตที่ดีเขาใช้ ไม่ใช่เพราะเขามีความโชคดีอย่างเดียว แต่เป็นเพราะเขารู้จักใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตค่ะ พอครูเก๋พูดคำว่าธรรมะ หลายคนอาจจะแย้งขึ้นมาว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับพระ เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับหลักศาสนา เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ธรรมะมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่านั้นนะคะ ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่เรื่องของธรรมะมันเป็นเรื่องของหลักคิด เป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญเมื่อเราดำเนินชีวิตตามหลักของธรรมะแล้วแล้วก็ ทุกอย่างในชีวิตมันจะคลี่คลาย ทุกอย่างมันจะดีขึ้น ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นด้านของจิตใจที่สงบขึ้น ด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความสัมพันธ์ค่ะ และคุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดีอยู่เนืองๆ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องการงมงายหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคำว่าธรรมะที่แท้จริง คือเราเข้าใจความสงบภายในจิตใจของเรา เมื่อเราสงบ เราจะมีสติ เราจะมีสมาธิ และเราจะเกิดปัญญานั่นเองค่ะ และวันนี้ครูเก๋จะมาพูดถึงธรรมะ ในมุมมองที่ทุกๆคนสามารถจับต้องได้ และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตค่ะ คุณจะได้ฉุกคิด และปรับเปลี่ยนแนวทางการใช้ชีวิตของคุณให้ดีขึ้น และครูเก๋รับรองค่ะ ถ้าคุณฟังจบ คุณจะรู้ว่าคุณจะนำธรรมะไปเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใจสงบ ปัญญาเกิด ในชีวิตที่เร่งรีบ ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย หลายคนพยายามหาทางออกจากปัญหาด้วยการคิดมาก หรือพยายามคิดซ้ำไปซ้ำมา บังคับให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ แต่หลายสิ่งที่หลายคนมองข้าม นั่นคือความสงบภายในจิตใจ เพราะแท้จริงแล้ว ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความคิดฟุ้งซ่านหรอกนะคะ ไม่ได้เกิดจากความเครียด แต่มันเกิดมาจากใจของคุณที่มีความสงบ คุณลองสังเกตดูตัวเองดีๆค่ะ เวลาที่คุณรู้สึกสับสน รู้สึกวิตกกังวล รู้สึกโกรธ คุณมักจะตัดสินผิดพลาด เพราะอารมณ์จะบดบังเหตุผล ทำให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจน แต่ในทางตรงกันข้าม เมื่อใดก็ตามที่ใจของคุณสงบ คุณจะมองเห็นปัญหาได้อย่างแจ่มแจ้ง มันก็เหมือนกันกับผิวน้ำนั่นแหละค่ะ ถ้าผิวน้ำเรียบ มันจะสะท้อนภาพได้อย่างชัดเจน ถ้าคุณยิ่งกวนน้ำให้ขุ่น โอกาสที่คุณจะมองเห็นเงาได้ชัด มันก็เป็นไปไม่ได้ ปัญหาก็เช่นเดียวกัน หากคุณมองเห็นมันได้ชัด คุณจะแก้มันได้ง่ายยิ่งขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีปัญญาลึกซึ้ง ไม่ใช่คนที่คิดมากที่สุด แต่เขาคือคนที่รู้จักทำใจให้สงบ แล้วเขาก็ใช้ปัญญาในการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ นักปราชญ์ชาวจีนเคยพูดเอาไว้ว่า เมื่อพายุสงบ ผิวน้ำก็จะใสราวกับกระจก ซึ่งนั่นหมายถึง เมื่อเราไม่ปล่อยให้อารมณ์ของเรา มองเห็นแต่สิ่งที่มันขุ่นมัว เราเองก็จะมองเห็นปัญญาและแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตได้ค่ะ การทำใจให้สงบไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหลีกหนีจากโลกภายนอก แต่มันหมายถึงการที่เราฝึกให้ใจเรานิ่ง แม้เราจะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายค่ะ วิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราเจริญสติ การนั่งสมาธิหรือการฝึกหายใจมันช่วยเราได้นะคะ ถ้าคุณไม่ถนัดที่จะนั่งสมาธิแบบพุทโธพุทโธ เรามีวิธีการทำสมาธิด้วยการนับเลขถอยหลัง หรือด้วยการฝึกหายใจ คุณสามารถฝึกได้แบบวิธีการที่คุณถนัด หรือการนั่งอยู่กับตัวเองแล้วพูดถ้อยคำดีๆกับตัวเอง สิ่งเหล่านี้เป็นการฝึกสติและสมาธิด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ เหตุผลก็เพื่อให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และใช้สติปัญญาตัดสินใจแทนอารมณ์ ใจที่สงบไม่ใช่แค่จะช่วยให้เกิดปัญญาอย่างเดียว แต่ยังทำให้ชีวิตของคุณสงบสุขยิ่งขึ้น ตัดสินใจได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น และคุณลองฝึกหายใจ และมีสติคุณจะพบว่าทุกอย่างในชีวิตมันจะง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณเองก็สามารถฝึกที่จะทำใจให้สงบได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณต้องหมั่นฝึกสติ ฝึกนั่งสมาธิหรือทำสมาธิแบบที่คุณถนัด อาจจะเป็นการนับเลขถอยหลัง การอยู่กับตัวเองอย่างสงบ หรือการใช้ช่วงเวลาในการพูดถ้อยคำดีๆกับตนเอง ทบทวนตัวเองในการที่อยู่กับตัวเองเงียบๆ ฝึกควบคุมอารมณ์ อย่าตัดสินใจอะไรในขณะที่คุณโกรธ คุณหิว หรือว่าคุณกลัวค่ะ คุณจะต้องมีเวลาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นคุณได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง และเมื่อใจคุณสงบ คุณจะเริ่มมองเห็นทางออกในชีวิต และคุณจะตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สอง คนที่เขามีธรรมะในจิตใจ เขาจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะเขารู้ว่ายิ่งทำตัวให้ต่ำลง ชีวิตจะยิ่งสูงขึ้น พูดง่ายๆสั้นๆก็คือ ยิ่งต่ำแต่กลับยิ่งสูงค่ะ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน หลายคนมองว่าความยิ่งใหญ่หรือการแสดงความยิ่งใหญ่ทำให้ตัวเองโดดเด่น จะกลายเป็นหนทางแห่งความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริง คนที่ยิ่งใหญ่และน่าเคารพมากที่สุด ไม่ใช่คนที่โดดเด่นที่สุด แต่เขากลับเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเปรียบเหมือนต้นไม้ก็คือต้นไม้ที่สูงใหญ่ หากแต่รากหยั่งลึกลงในดินค่ะ ยิ่งต่ำลงเท่าไหร่ ต้นไม้นั้นก็จะยิ่งมั่นคง รากที่หยั่งลึกลงไปเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมั่นคง และเติบโตได้สูงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพลังของผู้ที่มีปัญญา คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่คนที่ไม่มีความสามารถ แต่เขาเป็นคนที่รู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากตนเองเพียงคนเดียว พวกเขายอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากผู้อื่น ความช่วยเหลือจากคนรอบข้างจะช่วยให้เขาได้รับในสิ่งที่ดีมากยิ่งกว่า ได้รับการสนับสนุน ได้รับโอกาสใหม่ๆยิ่งกว่า และเป็นการเปิดใจรับฟังสิ่งใหม่ๆ คุณรู้ไหมคะ ในวัฒนธรรมชาวจีน มีคำพูดหนึ่งเขาบอกเอาไว้ว่า น้ำที่เต็มแก้วจะล้นออกมา แต่แก้วที่ว่างเปล่าจะเติมน้ำได้เสมอ นั่นก็หมายความว่าหากเราถือว่าตัวเองรู้แล้วทุกอย่าง เราจะไม่มีวันเติบโต แต่ถ้าเราวางตัวให้ต่ำลง เปิดใจเรียนรู้ ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เราจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ คุณลองสังเกตดูนะคะ คนที่น่าเคารพจริงๆ ไม่ใช่คนที่โอ้อวดว่าตัวเองเก่งแค่ไหน แต่เขาคือคนที่ให้เกียรติคนอื่น แม้ตนจะมีความสามารถมากเพียงใดเขาก็ไม่เคยดูถูกใคร คนเหล่านี้แหละที่ผู้คนจะรักและยินดีให้การสนับสนุน จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมคนรวยระดับโลก หรือเศรษฐีทั้งหลาย หรือผู้นำที่เขายิ่งใหญ่หลายคน เขาล้วนแต่เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนทั้งนั้นเลยค่ะ ยิ่งเราวางตัวให้ต่ำ เปิดใจเรียนรู้จากทุกคน เราจะยิ่งเติบโตไปได้ไกล เราจะเป็นเหมือนสายน้ำที่ไหลลงต่ำเสมอ แต่ในที่สุดแล้วมันกลับสามารถเติมทุกสิ่งรอบตัวได้ ความอ่อนน้อม ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ได้ทำให้เราต้อยต่ำนะคะ แต่มันกลับช่วยให้เราก้าวถึงจุดที่สูงขึ้นโดยที่เราไม่ต้องปีนป่ายเองให้เหนื่อยค่ะ คุณสามารถฝึกเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนได้ วิธีการนะคะ คุณต้องไม่ดูถูกใคร ไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ในฐานะที่สูงกว่า เท่ากันหรือว่าต่ำกว่า คุณต้องเปิดใจรับฟัง ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ยอมรับความคิดเห็นผู้อื่น และให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่นได้เสมอค่ะ และคุณต้องไม่ลืมที่จะฝึกขอบคุณเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ฝึกขอบคุณเรื่องเล็กๆ ฝึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมี สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณพัฒนาสติปัญญาของคุณได้ เมื่อคุณทำตัวเองให้ต่ำลง คุณจะยิ่งสูงขึ้นเอง เพราะธรรมชาติจะส่งโอกาสดีๆมาให้คุณเสมอค่ะ ข้อที่สาม คนที่มีธรรมะ เขาเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับ แล้วเขากลับได้รับมามากกว่าเดิมค่ะ ในโลกที่หลายคนมองว่าความสำเร็จคือการสะสมทรัพย์สิน คือการครอบครองสิ่งของ หรือคือการได้มาหรือได้มากกว่าผู้อื่น แต่ในความเป็นจริงคนที่ได้รับมากที่สุด มักจะเป็นคนที่ให้มากที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่ให้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ แต่มันรวมหมายถึงการให้ความรู้ การให้คำแนะนำ การให้น้ำใจ และการให้โอกาสแก่ผู้อื่นค่ะ ทำไมการให้ถึงมีความสำคัญ คุณลองนึกถึงต้นไม้ที่ให้ร่มเงาและให้ผลแก่ผู้คนสิคะ มันไม่เคยคิดจะเก็บสิ่งใดไว้กับตัวเองเลย แต่มันกลับได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นก็คือความยั่งยืนและคุณค่าในสายตาผู้อื่น ใบไม้ที่ร่วงหล่น ผลไม้ที่ผลิดอกออกผล ยิ่งเราเก็บไปกินปีต่อไป มันก็ผลิใบแล้วก็มีผลไม้ออกมาให้เราได้ในทุกๆปี คนที่รู้จักให้ย่อมเป็นคนที่มีคุณค่าในสังคม คนที่ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจมักจะได้รับการสนับสนุนกลับมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี โอกาสใหม่ๆ หรือความเคารพจากผู้คนรอบตัวค่ะ กฎแห่งการให้และการรับ กฎข้อนี้สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของโลก เมื่อเราปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา เราจะได้รับมิตรภาพกลับมา และโอกาสที่ดีขึ้น ส่วนคนที่ยินดีแบ่งปันความรู้ ก็มักจะได้ความรู้ใหม่ๆกลับมา คนที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผล ก็มักจะเห็นเวลาที่ตนเองต้องลำบากหรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่คิดว่าตัวเองจะผ่านไปได้ แต่สุดท้ายก็มีทั้งพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ยื่นมือเข้ามาช่วย ทำให้คุณผ่านสถานการณ์ไปได้ โดยที่ตัวคุณเองก็ยังไม่นึกว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ยิ่งคุณให้คุณจะยิ่งได้ ไม่เพียงแต่คำพูดลอยๆนะคะ แต่เป็นความจริงของชีวิต เวลาครูเก๋พูดอะไรซึ้งๆแบบนี้มันรู้สึกซึ้งจากความรู้สึกจริงๆค่ะ เสียงก็เลยจะสั่นเครือนิดนึงนะคะ นักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จเขามักจะบอกว่า พวกเขาไม่ได้มุ่งที่จะขายของเพื่อหวังหวังจะเอาแต่กำไร แต่พวกเขาได้ให้คุณค่า พวกเขาให้ความจริงใจ พวกเขาให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า ซึ่งมันเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงได้รับความไว้วางใจ และมันเป็นเหตุผลว่าพวกเขาก็เลยเติบโตได้อย่างมั่นคงค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข คุณจะต้องเริ่มเป็นผู้ให้ก่อน ให้อะไรได้บ้างที่คุณให้ได้ง่ายที่สุดโดยไม่ต้องลงทุน ให้รอยยิ้มค่ะ ให้กำลังใจค่ะ ให้คำขอบคุณ ให้โอกาส ให้ความรู้ ให้ในสิ่งที่คุณมีที่คุณสามารถให้ได้ คุณจะไม่เห็นผลลัพธ์ในทันทีตอนที่คุณให้ในเดี๋ยวนั้น แต่เชื่อเถอะค่ะ พลังแห่งการให้จะย้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดไว้เสมอค่ะ และแน่นอนค่ะ คุณรู้ไหมว่าคุณสามารถที่จะฝึกเป็นผู้ให้ได้ด้วยวิธีการเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ อาจจะเป็นเริ่มให้คำแนะนำ ให้รอยยิ้ม ให้ความช่วยเหลือคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือคนรอบข้างคุณก่อน เริ่มสนับสนุนคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เริ่มใช้ความสามารถของคุณในการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ เมื่อเรามีจิตใจแห่งการให้ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไป สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามา ครูเก๋เองตั้งแต่มาเริ่มที่จะทำคลิปเพื่อให้คุณได้เกิดกำลังใจ ให้คุณได้รับความรู้ ให้คุณได้พัฒนาตนเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คุณรู้ไหมคะ ว่านอกจากครูเก๋จะได้รับคำขอบคุณที่คุณมาพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ ครูเก๋ยังได้สิ่งหลายๆอย่างในชีวิตตอบแทนกลับมา ได้โอกาสดีๆ ได้เจอผู้คนที่ดี ได้มีกัลยาณมิตร ได้มีทั้งคนที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว หรือบางคนไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำแต่มาคุยกันในคลิปในทุกๆวัน อันนี้รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คนที่มีธรรมะ เขาจะไม่ยึดติด และเขาจะรู้จักปล่อยวางค่ะ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญ เพราะชีวิตคนเราก็เหมือนกับสายน้ำที่ไหลไปข้างหน้าเสมอ ไม่มีสิ่งใดจะคงอยู่ตลอดไป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จและความล้มเหลว แต่หลายครั้งเรากลับเลือกที่จะยึดติดอยู่กับบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่เจ็บปวด ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่ความสำเร็จในวันวานจนทำให้เราหลงลืมความสุขในปัจจุบัน ทำไมการยึดติดถึงเป็นปัญหาน่ะล่ะคะ เพราะว่าเมื่อเรายึดติด เราจะกลายเป็นนักโทษของความคิดและอารมณ์ของตัวเองค่ะ คุณลองนึกภาพคนที่ยังโกรธแค้นใครบางคนอยู่ตลอดเวลา แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความเจ็บปวดมันอยู่ในใจเขานั่นแหละค่ะ อยู่ในใจของคนที่ยังคงกำเอาไว้แน่น เหมือนคุณที่กำถ่านขี้เถ้าร้อนๆเอาไว้แน่น คุณจะรู้สึกร้อนมือ แทนที่คุณจะคิดว่ามันเป็นการทำร้ายคนอื่น แต่สุดท้ายมือของคุณก็เต็มไปด้วยแผล เพราะว่าคุณได้ร้อนจากถ่านที่คุณกำเอาไว้ การปล่อยวางมันไม่ใช่การยอมแพ้ หลายคนเข้าใจว่าถ้าฉันให้อภัย แปลว่าฉันต้องแพ้เหรอ คุณเข้าใจผิดค่ะ การยอมแพ้หรือการไม่แยแสกับสิ่งรอบข้าง ในความเป็นจริงแล้ว มันคือคุณเข้าใจและคุณยอมรับความจริงของชีวิต ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน และคุณไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ การปล่อยวางจะทำให้คุณเป็นอิสระจากพันธนาการทางอารมณ์ ไม่ว่ามันจะเป็นความเสียใจ ความโกรธ ความกลัว แต่เมื่อคุณปล่อยวางได้ คุณจะกลายเป็นคนที่สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และมีจิตใจที่สงบและยกตัวเองในระดับที่สูงขึ้น วิธีการฝึกปล่อยวางให้เป็นนิสัย สามารถทำได้ด้วยการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น คุณต้องรู้ว่าอดีตแก้ไขไม่ได้ แต่คุณเลือกที่จะเรียนรู้และให้มันเป็นประสบการณ์ได้ แล้วคุณต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่มัวแต่กังวลกับอนาคต ไม่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แล้วคุณต้องให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น เพื่อคุณจะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ และหลังจากนั้นคุณต้องฝึกสมาธิและฝึกสติ คุณจะมีจิตใจที่สงบและไม่จมอยู่กับความคิดเดิมๆค่ะ เมื่อคุณปล่อยวางได้ ใจของคุณจะเบาสบายมากยิ่งขึ้น คุณลองนึกถึงลูกโป่งที่เต็มไปด้วยลม แล้วคุณกำมันไว้แน่น เราจะรู้สึกเหนื่อย และถ้าเราไม่ปล่อย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อย มันจะลอยไปอย่างอิสระ ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ชีวิตเราจะเบาสบายมากขึ้น เราจะพบความสุขที่แท้จริง และหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนเราเป็นทุกข์มากที่สุด มันคือการยึดติดนี่แหละค่ะ บางคนทุกข์เพราะยึดติดอดีต บางคนทุกข์เพราะกลัวอนาคต แต่เราฝึกปล่อยวางเพื่อให้ชีวิตของเราเบาสบายขึ้นได้ และเราจะมีความสุขมากขึ้น วิธีปล่อยวางน่ะเหรอคะ คุณต้องมองทุกอย่างว่ามันเป็นเพียงของชั่วคราว มันไม่ใช่เรื่องดีเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามาแล้วจะอยู่กับเราไปตลอด มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป คุณต้องหยุดโทษตัวเอง และคุณก็ต้องไม่โทษคนอื่น แต่คุณต้องใช้พลังงานไปกับสิ่งที่คุณควบคุมได้ และสุดท้ายอย่าลืมใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบัน เมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะมีความสุข ชีวิตของคุณจะอยู่อย่างไม่มีความกังวลที่จะฉุดรั้งคุณเอาไว้ค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า ธรรมะไม่ใช่เรื่องที่อยู่ไกลตัว มันคือหลักคิดที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงของคุณได้ทุกๆวัน สี่ข้อที่ครูเก๋พูดไป มีอะไรบ้างเดี๋ยวทบทวนให้อีกรอบนะคะ ข้อหนึ่ง ยิ่งสงบยิ่งเกิดปัญญา ข้อสอง ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวให้ต่ำลง คุณกลับยิ่งยกระดับตัวเองให้สูงขึ้น ข้อสาม ยิ่งคุณให้คุณจะยิ่งได้รับกลับมา และข้อสี่ ไม่ยึดติดและรู้จักปล่อยวางค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า เมื่อเรามีสติเราจะตัดสินใจได้ดีขึ้น เมื่อเราอ่อนน้อมถ่อมตน เราจะได้รับโอกาสมากขึ้น เมื่อเราให้มากกว่ารับ เราจะได้รับกลับคืนมาด้วยสิ่งดีๆมหาศาล และเมื่อเราปล่อยวาง เราจะมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ สุดท้ายแล้ว ธรรมะเป็นเรื่องที่เราสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน มีธรรมะทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แล้วคุณล่ะคะ วันนี้คุณได้นำธรรมะข้อไหนไปใช้ในชีวิตบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะคะ ครูเก๋ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้กับคุณในทุกวัน เพื่อที่เราจะพัฒนาตนเองเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดีที่สุด วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ